สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ One Page Summary นะครับ วันนี้เอาเรื่องราวเกี่ยวกับ Reward Management มาคุยกัน เอช อาร์ หลายท่านก็พยายามที่จะออกแบบระบบการให้ค่าตอบแทนที่ดีนะครับ เพราะว่าเราถือว่ามันเป็นพื้นฐานสำคัญของมนุษย์เงินเดือนเลยนะฮะ ที่จะเข้ามาทำงานกับองค์กรเนี่ย ตัว rewards หรือว่า compensation and benefit เนี่ย มันเป็นด่านแรกนะฮะ ที่จะทำให้พนักงานตัดสินใจว่าโอเคจะมาหรือไม่มา ลองมาดูกันนะครับ องค์ประกอบของ Reward Management ใน One Page Summary วันนี้นะครับ ผมขออนุญาตใช้โมเดลของทาง world at work dot org นะครับ เขาจะรวบรวมคำว่า total reward เอาไว้เนี่ย ห้า ประเภทใหญ่ๆนะครับ ถ้าดูจากตัวภาพนี้ จะเห็นว่าจะมีตั้งแต่ compensation ซึ่งก็คือค่าจ้างเงินเดือนนะฮะ อันนี้มักส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลขเงินเดือนเลย เป็นตัวจับต้องได้ ตัวที่สองก็คือสวัสดิการนะฮะ ในนี้คือ benefit อันที่สามคือ work life สี่ คือ performance and recognition คือเรื่องของผลงานกับการให้รางวัลผลงานนั่นนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือการพัฒนาและการเติบโตตามสายอาชีพ ว่าองค์กรเราเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้ให้กับพนักงานครบถ้วนในลักษณะของ total reward มากน้อยแค่ไหน เราลองมาดูรายละเอียดกันทีละตัวนะครับ ตัวแรกคือ compensation ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือค่าตอบแทนในการทำงานนะครับ ซึ่งซึ่งถ้าโดยปกติเราก็จะแยกกัน อาจจะเรียกว่าค่าจ้างก็ได้นะฮะ โดยทั่วไปโครงสร้างของค่าจ้างอะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สาม ประเภทค่าจ้างใหญ่ๆนะฮะ ในหลักของการบริหารค่าจ้างนะครับ ตัวแรกก็คือ fixed pay อ่า fixed pay หรือ base pay อันนี้ก็คือตัวเงินเดือนค่าจ้างที่ได้ทุกเดือนเท่ากันนะครับ ถ้ามนุษย์เงินเดือนก็ได้เงินเดือน ตัวที่สองคือ variable pay คือตัวเงินได้อื่นที่เสริมให้เพื่อกระตุ้นจูงใจให้พนักงานทำอะไรบางอย่าง อยากทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโบนัสที่กระตุ้นผลงาน คอมมิชชั่นที่กระตุ้นยอดขาย ค่าตำแหน่งผู้บริหารที่ทำให้เขารู้ว่าเขาต้องมีบทบาทหน้าที่ในการบริหารจัดการทั้งงานทั้งคนนะ อาจจะมีค่าวิชาชีพ ค่า Certify บางอย่างที่ทำให้พนักงานอยากจะไปเรียน อยากจะไปเพิ่มเติมความรู้นะครับ รวมถึงพวกบรรดา Short Term Incentive ทั้งหลายที่ปัจจุบันนี้นิยมมาก เช่น การทำผลงานให้ได้เหนือกว่าเป้าหมาย เช่น การลดต้นทุน การสร้างคุณภาพของงานที่ดี แล้วถ้ามันไม่มีผลกระทบต่อกำไร เราก็จะเอากำไรนั้นมาแบ่งกันในแต่ละปี อันนี้เราเรียก Short Term Incentive ส่วน Long Term Incentive ส่วนใหญ่จะเป็นพวกหุ้นนะฮะ เป็น Stock Option เป็น Warrant ซึ่งให้กับผู้บริหารระดับสูงๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นเจ้าของของธุรกิจ อันนี้หน้านี้คือ compensation อันนี้เป็นองค์ประกอบทั้งหมดตัวแรกนะครับ ตัวที่สองของ reward ที่เราคุ้นเคยกันดีคือเรื่องของ benefit สวัสดิการนั่นเองเป็นเงินก็ได้ไม่ใช่เงินก็ได้นะฮะ เราเรียกว่าเป็นสิ่งที่องค์กรช่วยเหลือพนักงานเพื่อยกระดับชีวิตและความเป็นอยู่ของพนักงานให้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็มักจะรู้จักใน สิ่งที่เราเรียกว่าค่ารักษาพยาบาล ประกันสังคม ประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ ค่าตอบแทนต่างๆ ที่ให้ในกรณีที่ไม่มาทำงาน ถ้าจะ ทำให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยก็อาจจะเป็นสวัสดิการภาคบังคับ ซึ่งกฎหมายแรงงานบ้านเราบังคับอยู่ ทุกองค์กรจะต้องมีนะ วันหยุดวันลาอะไรต่างๆ ใช่ไหมฮะกับอีกอันนึงคือสวัสดิการที่องค์กรให้นอกเหนือจากกฎหมาย อันนี้ก็เราก็จะเห็นอยู่เยอะเหมือนกันในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะสตาร์ทอัพใหม่ๆเนี่ยก็จะมีสวัสดิการที่ดู modern modern เข้ากับเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำงาน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ เอช อาร์ เองจะต้องพิจารณาให้ดีว่าองค์ประกอบที่สองคือสวัสดิการพนักงานเนี่ยของเราแข่งขันได้ไม่ได้นะฮะมีสวัสดิการใหม่ๆที่สอดคล้องกับชีวิตความเป็นอยู่พนักงานแล้วหรือยัง อันนี้คือ benefit นะครับ ตัวที่สามใน total reward ก็คือ work life ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขามีความสมดุลในชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงานได้ ปัจจุบันนี้ถือเป็น reward อีกตัวหนึ่งที่พนักงานให้ความสนใจและก็ให้ความสำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น workplace flexibility ที่เราคุ้นเคยกันดีกับ hybrid working work from home work from anywhere พวกเนี้ยครับทำยังไงให้สถานที่ทำงานวิธีทำงานของเรามันยืดหยุ่นกว่าเดิม ปัจจุบันนี้เราชอบเนาะไอ้ความยืดหยุ่นเนี่ย flexible ต่างๆ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ work life นะครับ การที่พนักงานต้องลาหยุดเพื่อไปดูผู้ใหญ่ เราจ่ายค่าจ้างไหมนะฮะ paid or unpaid time off พวกนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่จะบอกถึงเรื่องของ work life เราได้ การที่องค์กรมีนโยบายดูแลเด็กดูแลผู้ใหญ่ หรือดูแลคนแก่ๆ อันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ คือทำให้พนักงานมีความรู้สึกว่าเขาทำงานที่นี่แล้วไม่ต้องกังวลกับเรื่องของชีวิตส่วนตัว บริษัทมีบางอย่างที่ช่วยส่งเสริมให้ได้ อันนี้ก็คือ work life ก็ต้องมานั่งดูนะฮะว่าเราจะออกแบบอย่างไรให้สอดคล้องกับตัวชีวิตแล้วก็ generation ของพนักงานในองค์กรเรา ตัวที่สี่ ที่ถือเป็นหนึ่งใน total reward ที่สำคัญในยุคนี้ก็คือเรื่องของ performance and recognition ถ้าจะแปลเป็นไทยก็คือเรื่องของผลงานกับการให้รางวัลนะครับ ซึ่งไอ้รางวัลที่เราเรียกว่า recognition อาจจะเป็นรางวัลที่เป็นตัวเงิน มันก็จะไปเชื่อมกับตัว compensation ตัวแรกที่เป็นลักษณะของการขึ้นเงินเดือนโบนัสใช่ไหมฮะ แต่หน้านี้ก็จะเน้นไปที่ recognition คือนอกจากตัวเงินที่พนักงานได้แล้วอ่ะเขาก็ควรจะได้เรื่องของ performance recognition เช่น feedback คำชื่นชม การให้ความสำคัญนะครับทำให้เขารู้สึกว่างานที่เขาทำอ่ะมันมีความหมาย มันมีคุณค่า มันเชื่อมโยงกับความสำเร็จขององค์กร พนักงานรู้ว่าผลงานเขาไปปีส่วนที่ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น recognition program ปัจจุบันเนี่ยมันเลยมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ เอามาสอดรับหรือว่าส่งเสริมตัว reward ที่มันเป็นตัวเงินได้ เพราะฉะนั้นพนักงานก็จะได้ทั้งเงินทั้งไม่ใช่เงินถูกไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ปัจจุบันก็ให้ความสำคัญกันมากขึ้น ตัวสุดท้ายใน total reward ก็คือเรื่องของ development and career opportunities ตัวนี้คือนโยบายในการที่ทำให้พนักงานรู้สึกว่าทำงานที่นี่แล้วได้รับการพัฒนา เขารู้สึกว่าเขาเติบโตนะครับ แล้วก็มีเส้นทางสายอาชีพที่ชัดเจนที่ทำให้เขารู้ว่าอยู่ที่นี่ไปสักพักหนึ่งเขาจะโตไปไหนนโยบายพวกนี้ก็เช่นการพัฒนาความรู้ทักษะ การมีแพลตฟอร์มให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง การสอนงานฝึกอบรม ถ้ามีบางครั้งบางองค์กรก็อาจจะมีเงินช่วยเหลือสนับสนุนค่าเล่าเรียนของพนักงานก็มีนะครับ เครื่องมือในการเรียนรู้ด้วยตัวเอง โครงการพัฒนาอาชีพต่างๆ สิ่งเหล่านี้รวมอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของระบบ Career Path ที่จะทำให้เขารู้ว่าเขาจะโตไปไหน มีกี่เส้นทางสาย Managerial สาย Specialist นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเวลาที่ท่านดูเรื่องของ Total Reward อย่างน้อยก็ลองพิจารณา ห้า มุมเนี่ยครับ Compensation Benefit Work Life Performance Recognition แล้วก็ Development and Career Opportunity เนี่ยว่าองค์กรของเรามันลงตัวแล้วหรือยัง มีจุดไหนที่จะต้องพัฒนามากน้อยต่างกันแค่ไหน โอเคนะครับ อันนี้คือ One Page Summary สำหรับวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับ Total Reward นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ